วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย กล่าวในการประชุมวิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ตนพร้อมคณะกรรมการได้มีการลงพื้นที่ศึกษาและทำวิจัย พบว่าประเทศนั้นถอยหลังไปมาก ทั้งทางเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และไร้ที่ยืนบนเวทีโลก ประชาชนจำนวนมากมีหนี้ท่วมท้น และสะสมเป็นระยะเวลานาน ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นปัจจุบันจำเป็นต้องคิดใหญ่ เพราะถ้าหากคิดเล็กจะรับมือกับปัญหามากมายขนาดนี้ไม่อยู่ และต้องทำให้เป็นเพื่อแก้ไขปัญหาในหัวข้อคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน และภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภายใต้รัฐบาลพรรคเพื่อไทย หากได้บริหารประเทศนาน สี่ ปี ก็จะช่วยลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ด้วยนโยบายที่น่าสนใจโดยสรุปดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คนไทยจะต้องได้ค่าแรงขั้นต่ำให้สมกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนไทย คือไม่ต่ำกว่า หกร้อย บาทต่อวัน เงินเดือนของผู้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป นอกจากนี้จะมีการเปิดโอกาสให้คนที่ต้องการสร้างเนื้อสร้างตัว หรือวิสาหกิจชุมชนที่กำลังเติบโต สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้หลากหลายด้วยดอกเบี้ยต่ำ ข้อที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พรรคเพื่อไทยจะนำเทคโนโลยีทางการเกษตร โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาช่วยในการทำการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรนั้นมีรายได้มากขึ้นแต่เหนื่อยน้อยลง ข้อที่สาม พรรคเพื่อไทยจะสร้างโครงข่ายการเก็บบัญชีธุรกรรมออนไลน์ของไทยเอง ที่เปิดช่องทางในการขายสินค้าเกษตร รวมทั้งสินทรัพย์ที่เกิดจากซอฟต์พาวเวอร์ ตลอดจนเป็นช่องทางเงินทุนสำหรับนักธุรกิจรายย่อย ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี ข้อที่สี่ นโยบายด้านสาธารณสุขในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคจะถูกอัปเกรด หรือมีการยกระดับสามารถรักษาตัวได้ทั่วประเทศ ประชาชนสามารถใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวในการรับการรักษาทั่วประเทศโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม